ได้ไม้สองท่อน กับ บทบาทในการเล่นโคลนครับ พี่ตูมตาม แนวร่วมทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง KOBELCOsk สองร้อย จากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดครับ โคลนล้วนๆครับ ช่วงนี้ ได้ไม้สองท่อนยืนเป็นฐาน รับน้ำหนักตัว เพราะว่าแถวนี้ไว้ใจไม่ได้ครับ ยืนนานๆแล้วมันจม เปิดโคลนออกไปก่อนครับ เปิดโคลนออกไปก่อน หมดจากโคลนเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยไปสาด ทอยดินขึ้นฝั่งต่อ สำหรับภารกิจในการขุดลอกกุดแคนครับ หนองน้ำบ้านขวาว ตำบลประเคียบอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ ไม่เละเท่าไหร่ครับเหนียวเหนียว โคนจุดนี้ เอาแล้วเริ่มเปื้อนแล้ว จากที่สะอาดมานาน จบงานนี้ก็รับ ดี เอ็น เอ ฟ้าบันดาลไปเต็มๆครับ เวทีนี้มีให้โชว์ทุกรูปแบบ โชว์ศิลปะในการทำงานครับ ชั่วโมงนี้เอาโคลนไปก่อน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจอมยุทธแนวร่วมฟ้าบันดาล สภาพพื้นที่หน้างานที่นี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโคลนล้วนๆครับ ชั้นโคลนเนี่ย หนาเป็นเมตร หนาสุดสองเมตรกว่าเลย สาดแต่โคลนกันอย่างเดียวครับ ปาดออกไป พอหมดโคลนแล้วก็จะได้โยนดินขึ้นฝั่ง นะครับ สำหรับ การมาลุยงานร่วมกับทีมงานฟ้าบันดาลเนี่ย รับไปหนึ่งหลุมแล้วนะครับคันนี้ บนหลังคันเลยเจอป๋าเจาะวางยาครับ เจอป๋าเจาะหมกโคลนไว้ด้านล่าง เอาดินทรายโปะไว้ด้านบน พี่ตูมตามมาไม่รู้ครับ ช่วยเหลือตัวเองขึ้นไม่ได้ เสียฟอร์ดเข้าไปเปิดชั้นดิน ดีว่าอยู่ใกล้ถนน นะครับบนหลังคันเปิดชั้นดิน ช่วยออกมาได้ ก็เลยนับให้เลยหนึ่งหลุม ถ้าขึ้นเองได้ไม่นับ สู้ๆพี่ตูมตาม เท่าแก่รอให้กำลังใจอยู่ ทางหน้าจอนี่แหละครับ ถึงแม้ว่าได้ไม่ได้มา แต่ว่าติดตามสถานการณ์อยู่ ตลอดเวลาแล้วครับ จากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด หกหมื่นห้าครับ รายเดือนคันนี้ หกหมื่นห้านี่ รายเดือนพร้อมคนขับนะครับสำหรับ การมาเป็นแนวร่วมกับทีมงานฟ้าบันดาลเนี่ย ออกสตาร์ท แปดนาฬิกา ดับเครื่อง สิบเจ็ดนาฬิกา ขยับไปทางไม้ รอบคอบครับ นิ่มๆครับ เพื่อความปลอดภัย ก็ต้องมีไม้ไปด้วย ถึงแม้ว่าสภาพพื้นที่จะเดินได้แต่ถ้าเดินผ่านนะไม่เป็นไรครับ ทั่วเลย เดินผ่านนี่สบาย แต่ถ้าหยุดแล้ว ยืนทำงานเนี่ย มันจะล่อนตัวเองลงเรื่อยๆครับเพราะสภาพดินด้านล่างจะเป็นดินทรายเปียกๆ เป็นชั้นดินทราย ยืนนานๆแล้วก็จะล่อนตัวเองลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทรายก็จะดูดเอาไว้ ท่อนแรกวางลงไป ท่อนที่สอง ลากไปครับ พี่ตูมตาม เป็นแนวร่วมที่มาไกล นะครับมาไกล เพราะว่าทีมงานฟ้าบันดาลเองก็ ฐานทัพก็อยู่ที่ ตำบลดงพองครับ อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละ นี่ก็อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ติดกันครับ ห่างจากฐานทัพประมาณยี่สิบกว่าโล นั่นนั่นก็แนวร่วมอีกคันหนึ่งครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ เสียฟอร์ด นี่ก็จากตำบลหัวฝายแหละเลยตำบลดงพองไป ไปทางอำเภอสตึก นะครับ แต่ว่าพี่ตูมตามนี่ก็จากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด นอกจากเท่าแก่ ที่ ดูอยู่ก็มี ภรรยาแล้วครับ ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านครับ สามีมาทำงาน นิ่มๆครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นการ ลุยโคลนกัน น่าจะยาวนานอยู่ นับตั้งแต่ ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ที่ลงคลิปไปนะครับ เป็นเดือน กันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเสียฟอร์ด หน้าทิ่มแล้วนั่น อย่าตกหลุมนะ แนวร่วมเริ่มจะโหดไม่แพ้ขุนพล ของจริงแล้วครับ สำหรับเราจอมยุทธแนวร่วมเนี่ย แนวร่วมผมจะเรียกว่าจอมยุทธแล้วกัน ส่วนรถของทีมงานก็จะเรียกว่า ขุนพลครับ เหล่าขุนพล อันนี้ก็เป็นเหล่าจอมยุทธ นี่ขนาดยืนอยู่บนไม้นะครับ สังเกตเลยครับว่าจะลงเรื่อยๆแล้วครับพี่ตูมตาม ได้ไม้ไปอันนึงนะ แต่ล่อนลงเรื่อยๆแล้วเนี่ย <laughs> อย่าตกใจนะ คราวนี้แหละถ้าขยับเดินดึงเกี่ยวตัวออกมาเนี่ย ตูดหย่อนแน่นอนครับ จังหวะนี้ตูดคงจะต้องหย่อนแน่นอน ตูดอาจจะเปื้อนโคลนแน่นอนครับ ได้เวลาครับ ได้เวลาแล้วออกมา ตูดหย่อนแล้วตูดหย่อนแล้วเปื้อนไหม สบายสบาย แต่กระจกเริ่มเปื้อนแล้วครับ ยังครับยังยังอยู่ได้ เนี่ยยืนนานๆแล้ว มันจะล่อนตัวเองลงเรื่อยๆครับถ้าเดินผ่านนี่ไม่เป็นไร รับประกัน เนี่ย ปัดโคลนออกมาแล้วก็จะทำการขุดดินครับ ขุดดินโยนขึ้นฝั่ง หลอกให้พี่ตูมตามเสียวเล่นๆเฉยๆยังไม่มีอะไรครับ นู่นกองทัพขุนพล ทีมงานฟ้าบันดาลสารนี่ล้วนๆครับฝั่งนู้น สองหนึ่งห้าสี่ สองร้อยสี่ นำโดยป๋าเจาะ พี่ต้นแล้วก็เสียทัศน์ นะครับ ท่านเปาเนี่ยโดนสั่งพักงานไปแล้วครับ อันนี้ยืนยันจากเท่าแก่เองเลย สั่งพักงานด้วยตัวเองกับ ลาบ่อยมาก หรือเปล่าไม่รู้ ยังไงก็สู้ๆแล้วครับผม ลุยกันต่อไป พักกันไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ